Maharaja หนังอินเดียที่บทพลิกแบบเหวอมาก Maharaja จะเรียกว่าเป็นการผสานเรื่องราวของแอคชั่น คอมเมดี้ แล้วก็สะท้อนสังคมอินเดียก็ได้นะคะ เพราะว่าครบรสมากในเรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่อยากสปอยเยอะ เพราะว่าตอนจบเนี่ยมันเหวอแบบว่าช็อกนิดนึง แต่ว่าหนังอะเป็นเรื่องราวของ Maharaja หนุ่มช่างตัดผมที่ไม่ยอมแพ้ต่อการตามหาถังขยะที่มีคุณค่าต่อตัวเขาเอง แล้วก็ต่อลูกสาวของเขานะคะ จนต้องไปเจอกับเรื่องราวของแก๊งโจรต่างๆ แล้วก็การทำงานของตำรวจแบบอินเดียที่มีการคอร์รัปชันนะคะ หนังดูเหมือนเป็นหนังแอคชั่นสุดเวอร์ตามสไตล์อินเดียเลย แต่ว่ามีประเด็นสังคม เช่นปัญหาการคอร์รัปชันของตำรวจ ความปลอดภัยของเด็กและเยาวชน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันขมวดจบด้วยเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนแบบว่าไม่คาดคิดมาก่อน แล้วมันก็พีคมาก เราอยากให้ทุกคนผ่านช่วงแรกแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านช่วงแรกไปให้ได้ แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันจะรู้สึกถึงความแบบมันแล้วก็แบบโอ้โหมาก อยากให้ทุกคนไปดูกันนะคะ แล้วก็เม้นต์กันมาว่าคิดเห็นกับตอนจบยังไง